สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านโคขุนคุณพงษ์นะครับ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
อ่ะโตโต้ลง
ร้านโคขุนคุณพงษ์ก็อยู่ที่ศรีสะเกษก็มีเป็นสาขาใหญ่เนาะแล้วก็อยู่ที่กันทรลักษ์ก็มีอีก
ต่อไปเป็นสุรินทร์ก็มีชัยภูมิกรุงเทพ
สาขาหนึ่งอ้าวต่อไปจะมีสุรินทร์ด้วยเหรอครับโอ้โหแต่เห็นว่าที่กรุงเทพนี่มีสาขาแล้วเนาะอืมโอ้สวยมากเลยครับเนี่ยเนื้อ อันนี้ชุดเนื้อนะครับ
ตอนนี้เหรอ
เป็นเนื้อวากิวครับอันนี้อืม
เอาเจอเจ้าเจอเจ้าของหน่อยเจอเจ้าของหน่อย
โอ้โอ้เจ้าของมาเหรอครับ
อันนี้ใครเนี่ย
เออ เจ้าของมา
โอ้โห เจ้าของเป็นนักโอ้โหนะโอ้โหน่าน่าหล่อมากเลยครับ
สวัสดีครับ
เจ้าของนะครับ
อันนี้ใครเนี่ย อันนี้คุยกับใครไลฟ์กับใครอยู่
โอ้ โอ้ไม่ได้ร้ายครับ อันนี้ไม่ได้ร้ายครับอันนี้
อ๋อ โอเคครับ
แห้ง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 ๆครับเนี่ยเนี่ย
ครับ
โอ้โหร้านร้านร้านพี่พงษ์มีกี่สาขาครับตอนนี้
เหรอ มีสิบสาขาทั่วประเทศครับ
สิบสาขาโอ้โห
ครับผม แล้วก็วันที่สิบเก้านี้จะเปิดที่โรบินสันชัยภูมิ
โอ
วันที่สามมีนาเปิด้ที่โรบินสันบ้านฉางระยอง
โอ
ครับผม อันนี้เป็นคุณภาพเนื้อจากฟาร์มของก้าวหน้าฟาร์ม
้ ก้าวหน้าฟาร์ม
ครับ อยู่ศรีสะเกษอำเภอเบญจลักษ์ครับ
โอ้เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหอันนี้เลี้ยงเองไหมครับที่เป็นเม็ดดำๆเนี่ยครับ
เลี้ยงเองครับโอ้ย
เอ้ยอิอ๋อเหรอโอ้อันนี้งาดำนะครับอ๋ออือหือเนื้ออันเนี้ยเขาเขาเรียกว่าเนื้อส่วนไหนของ
อันนั้นงาดำ จะเอามุกเดียวแล้ว นะครับส่วนนี้จะเป็นลิปอายครับผม
ของวัวครับ โอ
นะครับ อันนี้เป็นเสือร้องไห้
้ อ๋อ
นะครับ อันนี้เป็นสะโพก
โอ
นะครับอันนี้เราจัดเซตเป็นเซต699
้ครับ
นะครับ
อืม
อืม
โอ้โห
นี่หกเก้าเก้าได้ขนาดนี้เลยนะ
อือหือ
อืมโต๊ะพิเศษมั้ง
อืมปาดครับ
อาจจะเป็นโต๊ะพิเศษมั้ง
อืมนี่แหละครับอืม
อีกไม่เกินสามวันเผ็ด
นี่แหละครับก็คือโคขุนคุณพงษ์นะครับฝากฝากถ้าผ่านมาทางไปทางหลาย ๆ จังหวัดก็แวะมาทานกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ